ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เรื่องของมะตูม เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่ามะตูมเป็นสิ่งที่เรารู้จัก แล้วก็เคยเห็นมา แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ถิ่นกำเนิดของมะตูมนะคะ วันนี้แอดจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง โดยข้อมูลอันนี้แอดได้มาจาก เอ่อ แหล่งอ้างอิงวิกิพีเดียนะคะ สารานุกรมเสรี เรียบเรียงข้อมูลโดยเว็บไซต์เมดไทยนะคะ มะตูมมีชื่อสามัญว่าเบล เป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย เป็นไม้มงคลประจำจังหวัดชัยนาทเชียวนะคะ และยังเป็นไม้มงคลของศาสนาฮินดู ถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะ แต่ทางบ้านเราเชื่อว่าใบมะตูมสามารถนำมาใช้ป้องกันพูดผีปีศาจ เสนียดจังไร และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มะตูมยังจัดว่าเป็นผลไม้ที่ดีที่สุดต่อสุขภาพเราด้วย เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่เรารู้จักกันมานานเชียวละค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ รู้ประวัติของมะตูมแล้วมารู้สรรพคุณของมะตูมกันดีกว่านะคะ สรรพคุณของมะตูมก็คือผลแก่ของมันเนี่ย ผลแก่ๆที่ไม่ไม่สุกมากนะคะ ใช้รับประทานเป็นยาบำรุงร่างกาย บำรุงธาตุ แต่ถ้าผลที่สุกสุกมากๆ ก็ใช้เป็นยาระบาย แก้ท้องร่วง ท้องเดิน และยังป้องกันโรคลำไส้ ท้องผูกเรื้อรังอีกด้วยนะคะ ส่วนใบสดของมะตูมนั้น เรานำมาคั้นเอาน้ำ ใช้แก้หวัด เปลือก ราก และลำต้น ช่วยแก้อาการลำไส้อักเสบนะคะ แก้ลม แก้ถ่ายเป็นมูกเลือด แก้หลอดลมอักเสบด้วย เป็นยังไงล่ะคะ สรรพคุณของมะตูม ต่อไปเรามารู้จักประโยชน์ของมะตูมกันบ้างนะคะ ประโยชน์ของมะตูมก็คือเราสามารถนำผลของมะตูม เอ่อ มารับประทานได้ทั้งสดและแห้งเลยนะคะ แล้วก็ยังนำมาเชื่อม มะตูมเชื่อม แล้วก็เชื่อมขาย ขายได้ราคาด้วยนะคะ หรือบางครั้งเราจะนำมาทำเป็นเครื่องดื่ม บำรุงกำลังได้ด้วย แต่ถ้าจะให้ดีเราผสมกับมะขาม แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย รสชาติจะคล้ายๆกับมะนาวเลย ส่วนใบอ่อนของมะตูมนำมารับประทานเป็นผักสลัดก็ได้ หรือจะทำเป็นผักสดรับประทานร่วมกับน้ำพริก หรือลาบต่างๆ โอ้โห อร่อยมากเลยนะคะ ส่วนผลแก่จะนำมาเป็นมะตูมเชื่อม หรืออาจจะทำเป็นส่วนผสมของขนมต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นยังไงล่ะคะ รู้จักประโยชน์ของมะตูมแล้ว และต่อไปแอดจะพาไปชมการทำมะตูมตากแห้งกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ข้อมูลแหล่งอ้างอิงวิกิพีเดีย และก็สารานุกรมเสรี พร้อมกับเว็บไซต์ที่เรียบเรียงข้อมูลก็คือเมดไทยนะคะ สวัสดีค่ะ